ยินดีต้อนรับกลับสู่ The Wheelers Junction ยูอาร์ทรัสเต็ดฮับสำหรับล่าสุดทูวีลเลอร์นิวส์และรีวิวในวิดีโอวันนี้เราจะดำดิฟเข้าไปในหนึ่งในรถที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของปีสองพันยี่สิบห้าแท้งด้วยดีไซน์ที่มีความรุนแรงการอัพเกรดฟีเจอร์ความปลอดภัยและประสิทธิภาพทีดับเบิลยูวีดีสบีเอซ์กำลังหันหน้าไปทางนี้ เรามาดูใกล้ๆว่าอะไรทำให้2025แท้งเอเวอร์ตี้คอนเทนเดอร์ในอีกเซกเมนต์ดีไซน์และเอสเตติกอัพเกรด2025แท้งสปอร์ตเอเฟรชมาสกูล่าดีไซน์ทัดบิวตูอิมเพรสต์จากอีกชาร์ปและเทสแลมทูเดอะอะโรดินามิกฟูลเอแองก์เทนชั่นทุกอิเลเมนต์สครีมโบเนสเดอร์แมตต์แอนด์กลอสดูอัลโทนฟินิชเชสแอดเอพรีเมียมทัด making it suitable for both city rides and weekend getaway. it redesign digital console g i v e p a futuristic feel while remaining easy to read even under bright daylight. engine and performance under the hood, the new tank feature a refined t w c h u i d c e n t i m e t e ลูกบาทซน o เมตรลิ cool delivering smoother power at lower RPMs and better efficiency on highway. The Improv e d t h r o t t l e Response and Ride Vibration Make the 2025 Edition Far More Rider-Friendly Than Its Predecessor. Whether y o u cruising through city traffic or hitting top speed on open road, the tank o f f e r a balanced blend e r of power and control. Two-Place Tie and Safety f e a t u r e One of the major highlights is the two-place tie. ดีไซน์เพื่อลดความเสี่ยงการเจาะและปรับปรุงการจับถนนพร้อมดับเบิลชันแนลเอบีเอสดับเบิลยูเอ็นช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกแม้ในพื้นผิวเปียกหรือลื่นดับเบิลยูเอ็น2025ถังยังมาพร้อมกับคลัตช์ลื่นสำหรับการเปลี่ยนเกียร์และลดการกระโดดระหว่างการเริ่มต้นการเปลี่ยนเกียร์ให้ผู้ขับขี่รู้สึกปลอดภัยและมั่นใจมากขึ้นในด้านประสิทธิภาพ despite its powerful performance, the 2025 tank maintains a respectable mileage. on average, r i d e r can expect around 35-38 km/l, depending on road condition and riding style. touch a sweet spot for those looking for a b i k e that d o e s n t compromise on power or efficiency. The newly optimized fuel injection system and lighter chassis also contribute to better fuel economy. เพิ่มเติมสำหรับผู้ชมชาวไทยไทยเซ e กชั่นสำหรับผู้ขับขี่ในประเทศไทยรบ2 0 225แท้งเป็นตัวเลือกที่น่าพิจารณามากด้วยดีไซน์ที่โดดเดน่นระบบนิราภัยที่ล้ำสมัยและประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันที่ดีเยี่ยม มาพร้อมกับยางแบบทูเบลสและระบบเบรก ABS ที่ช่วยให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพถนนไม่ว่าจะในเมืองหรือทางไกลแท้งพร้อมสำหรับทุกเส้นทางของคุณ Final t o ษเ The 2สองพันยี่ not just about look it's a full package built for performance, safety, and reliability. Whether you a daily commuter or a weekend warrior. ดีส์บ่ check o เ t m o s t all the right boxes. it's modern practical and d e f i n i t e l y a strong value for m o n e y option in the current market. thanks for watching that wrap up our review of the 2025 tank. if you found this video helpful, don't forget to like, share and subscribe to the b i g g e r s Junction for more two wheeler i n s i d e ไรเซฟสเตสเตชันและแอสเอาไว้ทูเพลสยาแซมเปิลเซฟตี้ฟีเจอร์ออมมาเยสกัดีเอเชียนรัโกซียูอินเดอะเน็ตไคร